สวัสดีครับคนดู และวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man อี พี หกนั่นเองนะครับผม โอ้โห อี พี หกเนี่ยเป็น อี พี แบบหกหกหกเลขสตาร์สยองขวัญหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะคนดูเออ วันนี้นะพี่จะมาบอกว่า ทำยังไงให้ ติด top ร้อย ใน One Punch Man นะครับผม แล้วเป็นสายฟรีด้วย เออ แล้วพี่เป็นสายฟรีด้วยนะคนดูนี่เลย เดี๋ยวพี่ให้ดูว่ามันติด top ร้อยยังไง
Okay.
นี่นะคนดูลานประลองพี่ติด top ร้อยพี่ติด top เจ็ดสิบห้านะคนดู เออ ถ้าพี่จะมาสอนว่าทำยังไงให้ติด top ร้อยนะคนดูเออ อ่ะซึ่งประจำวันของสายฟรีเนาะก็แบบ คือ อย่างแรกคือเลเวลครับเลเวลคุณเยอะ คุณก็จะได้เปรียบกว่า เพราะว่าถ้าเลเวลเยอะ เลเวลน้องๆก็จะแบบ อ่า มันสามารถแบบปลดล็อกแบบพวก เอ่อกลยุทธ์พวกอะไรพวกนี้ได้ พวก rune พวกอะไรพวกนี้ได้ก่อนใครนะ คนดู เออ ถ้าเลเวลเยอะนะ คนดูมันก็จะได้เปรียบนะเรื่องนี้ อ่า อย่างที่สองนะ คนดูก็ได้เปรียบไอสิ่งที่ได้เปรียบมากที่สุดคือตัวละครนะครับผม อ่าแล้วตอนนี้ผมมีกาโร่ยูอาร์ไง เออ แล้วทีนี้มีโซนิก up ห้าดาว บวก speed ทั้งแถว ใช่ไหมเออ บวก speed ทั้งแถว แล้ว buff speed ให้กาโร่ไปอีกทีหนึ่งนะคนดู เออ แล้ว speed ที่ผม up โซนิกก็คือ นี่เลย อย่างที่สามสำคัญคืออุปกรณ์ speed ต้องเยอะ แล้วต้องมีตัว buff speed ที่ดี เออ นี่เลย ดูอุปกรณ์ speed พี่ โอ้โห แบบอุปกรณ์ทองสามดาวสามดาวสามดาว และอันนี้พี่จะทำสามดาวต่อ เออ มา เรามาทำสามดาวต่อด้วยการไปแลกตรงนี้ได้นะคนดู ไปแลกอีกสองอัน ไปแลกการ์ด up ดาวอีกสองอันนะคนดู อ่า การ์ด up ดาวซึ่งหาง่ายมากๆเลยนะคนดู เพื่อที่จะมา up speed แล้ว speed ตอนนี้ก็เลย ขึ้นมาอีกแล้วว่ะคนดู อ่า speed ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณสามหรือสี่นี่แหละนะคนดู แล้ว speed โซนิกของผมเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคนดู ซึ่งเร็วกว่าใครๆเลยนะ ก็เลยติด top ร้อยนะคนดู เพราะว่า เอ่อสมัยเนี้ยกาโร่เนี่ยมันโกงมาก แล้วมันแบบ up ที่ speed นะ buff แบบ speed ใครเยอะกว่าคือคุณเอาเอาความชนะไปเลยนะคนดู เออ นั่นแหละ โดยโดยนี่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเพิ่งซึ่งผมไป up speed มา แต่ว่าผมสู้อันดับน่าจะสู้อันดับ ห้าสิบหก ไม่ได้เพราะว่า speed เขาน่าจะเร็วกว่าผมนะคนดู แล้วก็ลองสู้ไป อ่าเผื่อ speed เราเร็วกว่า โอ้โหแล้ว speed เราต่ำกว่านะคนดูเนี่ย speed เราต่ำกว่ากาโร่เขาก็ได้เปิดก่อนนะคนดูแล้วกาโร่เปิดก่อนแล้วก็แบบมีไม่ย่อท้อหมดไงคนดูเออ เนี่ยมีไม่ย่อท้อหมดเลย เออ เห็นปะเนี่ยแล้วก็แบบเออ ก็แบบเนี่ยกาโร่เป็นอมตะปุ๊บเนี่ยแล้วไอเนี่ยก็เปิดเปิดต่อเลยโอ้โหเป็นมันแบบเหมือนแบบกาโร่แบบไล่โจมตีกันอะไล่ต่อยกันอะเออคือกะคือ meta นี้กาโร่ไล่ต่อยกันนะคนดูเออไม่มีอะไรมากคือกาโร่ไล่ต่อยกันแค่นั้นแหละจบ speed ใครไวกว่าก็ชนะมีชัยไปกว่าครึ่งนะคนดูเออมาเดี๋ยวแล้วก็อ่าที่สำคัญคือสายฟรีอ่ะคือต้องทำภารกิจจะประจำวันให้เยอะเว้ย
Okay.
นี่นะพี่ยังไม่ซื้อพลังงานนะตอนนี้พี่เพิ่งมาเล่นนะตอนนี้มาเล่นตอนนี้เลยแล้ว แล้วเราก็ต้องใช้พลังงานเนี่ยให้หมดคือเราซื้อมาอย่างน้อยห้าอันห้ามซื้อเกินกว่านี้เพราะว่ามันจะเปลืองเพชรนะคนดูเพราะว่าเพชรเนี่ยมันจะเอาไปดองตั๋วดำได้นะคนดูเออแล้วเราจะเราจะได้ตัว ยู อาร์ มานะคนดูอย่างเช่นพี่ได้กาโร่ ยู อาร์ มาเพราะพี่ดองตั๋วดำจากเพชรนี่เลยนะคนดูเออดองประมาณแบบ เอ่อสองสัปดาห์ก็ได้สามสิบหกใบน่าจะสี่สิบหรือสามสิบหกใบนี่แหละพี่จำไม่ได้เนาะเออแล้วพี่แนะนำให้น้องเก็บเพชรไว้นะเก็บเพชรไว้เยอะๆเก็บเพชรไว้เจ็ดพัน เจ็ดพันหกร้อยกว่านะคนดูเออมันก็จะซื้อได้เหมาหมดร้านค้านะเหมาหมดเหมาแบบเหมาหมดตั๋วดำนะอ่าแล้วอย่างที่สำคัญก็คือภารกิจจะประจำวันใช่ไหมนี่เลยภารกิจประจำวันพี่ก็ไปกดท้าสู้บอสก่อนเลยอันเนี้ยคือ มันจะแบบได้ตาตัวละครมาเพื่อที่จะอัพดาวนะคือเราฟาร์มไว้ก่อนเลยนะมันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะคนดูเออหรือคือเราฟาร์มไว้ก่อนเลยฟาร์มไว้ก่อนแบบเออพอมีตัวไหนที่มันมีตัวใหม่อะไรเงี้ยเราก็อัพดาวได้เออเห็นไหม นี่มีร้านค้าลึกลับด้วยร้านค้าลึกลับที่สำคัญก็คือเอ่อมันจะสุ่มออกเป็นตั๋วม่วงด้วยนะคนดูเออร้านค้าลึกลับอ่ะ นะแล้วตอนนี้เราก็ฟาร์มไปหมดแล้วนะฟาร์มบอสไปหมดแล้วโอเค อ่าอย่างที่อย่างที่เท่าไหร่แล้ววะอย่างที่สามใช่ไหมแล้วทีนี้ตอบอย่างที่สามใช่ไหมโอเค อย่างที่สี่นะคือคุณต้องมี มีกิลอยู่สักกิลหนึ่งอ่ะ ขอแค่กิลดีๆอ่ะนั่นแหละกิลดีๆแบบมีมีการต่อราคากันมีการท้าสู้กิลอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีโอกาสอ่า drop ของทองนะคนดูอ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูโอกาส drop ของทองก็คือนี่เลย เดี๋ยวเข้ากิลปุ๊บเข้าแล้วเรียบร้อยปุ๊บอ่าพี่มีโอกาส drop ของทองแล้วก็มีชิงชัยด้วยชิงชัยกิลเนี่ยมันก็จะแบบเออดีกว่าเพราะว่าแบบมันจะได้เปิดกล่องมาแล้วมันก็ได้ของด้วยนะคนดูเออเด็บได้ของโคตรเยอะเลยโอเคนี่นะคนดูแบบ เนี่ยพอเรามีกิลปุ๊บพอกิลที่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างเช่นกิลพี่ top หกนะตอนนี้นี่นะดูจากตรงนี้เลยเมาส์พี่นะเออเนี่ยออฟไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเตะคือออฟไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเตะนี่คือน่าจะกิลดีนะคนดูแล้วสมาชิกก็เต็มแล้วนะคนดูเออแล้วแบบอ่าการทำ
Okay.
active เนี่ยคือสำคัญที่สุดเลยคือมันจะได้กล่องสุ่มไอ้นี่มากล่องสุ่มไอเศษส่วน เอส เอส อาร์ มาแล้วก็ได้เพชรมานะคนดูเออแล้วทีนี้ นี่เลยทีเด็ดของกิลคือ skill การต่อราคาเพชรยิ่งติดลบเยอะ ยิ่งได้ยิ่งได้เพชรมาเป็นของตัวเองเยอะนะคนดูเออเพชรพี่ติดลบสาม สามร้อยเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปรับมาเมื่อกี้เออแล้วพี่ก็ได้อีกสามร้อยเก้าสิบเอ็ดเพชรนะคนดูเออถ้าต่อราคายิ่งเยอะอ่ะมันก็จะได้เพชรเยอะนะคนดูแล้วเราเอาไปซื้อตั๋วดำได้นะคนดูสำหรับสายฟรีนะคนดูเออสายฟรีเนี่ยต้องอัพแบบ speed เยอะมากนะคนดูเออ speed พี่แบบสี่ร้อยยี่สิบกว่านะคนดูเออแบบโหไม่พี่ก็เลยติด top ร้อยนะเพราะว่า top ร้อยอ่ะ ป speed เราอ่ะต้องประมาณสี่ร้อยห้าสิบขึ้นเออถึงเราจะเล่น top ร้อยได้แล้วก็ต้องมีตัวกาโร่ ยู อาร์ เพราะกาโร่ ยู อาร์ มันอยู่ได้ถึง turn เจ็ด เออ มีแบบไอ้นี่ก็ได้มี กระบองเหล็กก็ได้นะคนดูเออกระบองกระบองเหล็กแบบอะไรวะกระบองเหล็ก ยู อาร์ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากระบองเหล็ก ยู อาร์ เหมือนจะไม่ค่อยดีนะคนดูเอออ่า แล้วกระบองเหล็ก ยู อาร์ เหมือนจะแบบมันไม่ค่อยดีก็แบบเอ่อถ้าเราไม่เล่นกับกาโร่นะคนดูกระบองเหล็ก ยู อาร์ มันก็จะเล่นแบบไม่ได้เลยนะเพราะว่าโดนกาโร่ต่อยยับอะไรอย่างงี้นะคนดูเออมาภารกิจประจำวันเราก็ทำให้หมดนะ พี่บอกไว้ก่อนเลยนะภารกิจประจำวันคือเราพลาดไม่ได้สักวันเลยนะคนดูคือต้องทำให้หมดจริงๆนะเพราะว่าเลเวลยิ่งสูงยิ่งฟาร์มยากขึ้นเออ นี่นะนี่เลยยิ่งสูงยิ่งฟาร์มยากขึ้นและดู อี เอ็กซ์ พี พี่ หกพัน กว่าเออโคตรเยอะโอ้โห แล้วพี่ก็ต้องฟาร์มทุกวันฟาร์มทุกวันใช้พลังงานให้หมดทุกวันซื้อพลังงานมาอย่างน้อยห้าอันก็ต้องซื้อมาทุกวันแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องฟาร์มให้หมดฟาร์มหายนะบุกอะไรพวกนี้ด้วยนะคนดูเพื่อที่ที่จะทำ quest ได้เออ quest ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อัพ skill ตัวละครอัพบาบาบาไปประมาณนี้พี่ไม่อันนี้เยอะเดี๋ยวพี่ไปค่อยไปทำหลังไมค์ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้พี่ชี้แจงให้คนดูอยู่ว่ามันทำยังไงสายฟรีถึงจะอยู่ top ร้อยได้คือแบบจะโหดแบบพี่ได้เอาง่ายคือพี่โหดอ่ะธรรมดาพี่โหดธรรมดานะเออเป็นโหดเป็นธรรมดาว่ะโทษทีก็แบบ top เจ็ดสิบห้าคนดูเออจะไม่โหดได้ไงโอเคอ่าพี่อ่ะพลังอะเอ้ยพลังไอ้นี่อะพลังลบพี่แค่หนึ่งล้านกว่าพลังลบคนอื่นเขาไปแบบหูไอ้นี่โอ้โหที่หนึ่งนี่พี่สู้ไม่ได้จริงๆนะคนดูพี่ที่หนึ่งนี่ไปสิบแปดล้านแล้วอ่ะโอ้โห นี่นะพลังลบเขาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสามล้านสองล้านสี่ล้านแล้วนะขึ้นไปสี่ล้านแล้วแต่พี่ยังหนึ่งล้านอยู่แล้วพี่ก็ติด top ร้อยไงคนดูเพราะว่า speed พี่ไวกว่ากว่าใครเลยนะคนดูเออ มันมันส่งผลจริงนะ speed นะคนดูเออนี่แล้วก็ทะลวงทะลวงนี้เดี๋ยวพี่ค่อยไปทะลวงนะค่อยไปทำบาคุซันสามดาวนะคนดูเออ นั่นแหละ ก็สายฟรีก็จะมีประมาณนี้เลยนะคนดูเห็นไหมพี่ไม่ได้เติมสักบาทเลย อันเนี้ยจริงๆ อันเนี้ยน้องเติมได้นะ ถ้าน้องแบบอยากเติมอ่ะมันคุ้มนะ อันเนี้ยแพ็คอันเนี้ยคุ้มนะ แพ็คคัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี อ่ะเพื่อว่าแบบถ้าเราเลเวลเยอะเราก็จะได้ เราก็จะได้แบบ ได้เก่งก่อนใครอะไรอย่างนี้ ถ้าเราเลเวลเยอะนะ แต่พี่ไม่ได้เติมไงเฮ้ยเองเองไม่เชื่อพี่ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้เติม อ่าเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่เลย พี่มาโซนของชำการ์ดโซนการ์ดโซนรายวันอ่ะแล้วกดมาที่แบงค์แล้วกดมาดู นี่ศูนย์บาทศูนย์แบงค์เออ ไม่ได้เติมสักบาท เออ เห็นไหมเออ ไม่ได้เติมสักบาทเลย นี่นะ พี่ก็ติด top ร้อยได้ เออ ไม่ได้เติมสักบาท พี่ก็ติด top top ร้อยได้ เพราะว่ามีคนเล่นเป็นพัน เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีคนเล่นเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คนเล่นอย่างเยอะเลยเนี่ย One Punch Man เซิร์ฟนี้คนน่าจะเล่นเยอะอยู่นะคนดู เออ แบบมีแต่คนเติมเติมพวกเติมแพ็คสามสิบห้าบาท อะไรพวกเนี้ยมันจะคุ้มคุ้มคุ้มไงแบบแพ็คคุ้มคุ้มอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่เติมเลยสักบาทเห็นไหมมันก็จะส่งผล แบบเออเราแบบไม่ต้องให้เกมเล่นเราอะไรอย่างงี้ก็แบบให้เล่นเกมให้สนุกคนดูใครจะเติมก็เติมนะคนดูแต่ผมไม่เติมนะคนดูนี่เลยว่าแบบไม่เติมก็ติด top ร้อยอะครับคือจะมาขิงว่างั้นเออเนี่ยประจำวันนะเนี่ยคนดูอย่าพลาดอย่าพลาดแน่นอนอย่าพลาด ไม่พลาดห้ามพลาดแน่นอนเนี่ยภารกิจพวกเนี่ยอย่าพลาดก็ประมาณนี้นะคนดูเออก็
Okay.
แบบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยนั่นแหละเออกดติดตามด้วยนั่นแหละเผื่อที่จะมีแบบ One Punch Man มาชี้แจงอะไรอย่างนี้ให้คนดูมาได้รับทราบถ้าพี่พี่ผิดพลาดตรงไหนก็ชี้แจงพี่ได้พี่จะได้มาทำคลิปมาชี้แจงใหม่อะไรอย่างนี้นะคนดูโอเคก็ประมาณนี้นะคนดู
Okay.